เข้าเข้าเข้า
Cutting their vision.
เฮ้ยเฮียเนียนสโมอยู่การเด้นตัว
ตายการเด้นตาย
ตายแล้ว
Feeling sight.
ที่อยู่หน้าห้องน้
Pathetic.
เอ้ยอยู่บ้าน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 อยู่แลบอยู่แลบ
ำมีตัว
Feeling sight. Reloading.
ตายโอโอเมนตาย
One enemy remaining.
เฮ้ย back site back site
B.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตรง elbow elbow
Elbow
One enemy remaining.
Elbow elbow elbow
You were big.
โอ้โหปิด wall ด้วยความรวดเร็ว
นอนนอนติด
ไม่ไม่คุยกันดีๆนี่ไม่คุยกันแม่ฉีดสเปรย์อ้าว
อ้าวไปดีอย่างงี้
เฮียว้าไประเบิด
เฮ้ยเฮีย
ไอ้ที่อยู่หน้าห้องน้ำนะ
โอ้โห
ไม่ทันแล้ว
Reloading. Enemy spotted A.
เจ็บเจ็บเจ็บทุกคน
อันนี้ healing
อยู่ฝั่งไหนอ่ะ
For you.
Right here.
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ขวาใกล้ขวาใกล้เฮียไม่มีใคร
ไอ้เหี้ยคลาสสิกจริง
โอ้
เออก็มาดิ
เอาเอาคิวเอาเลย
Cover going out.
สวยคิว
Shadows
กูเล่นยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
Last player standing.
มึงเนียนหลังกล่องเขียวก็ได้เมื่อกี้
เออแม่เมื่อกี้กูนี่ไง
มันน่าจะโฟกัส wall มากกว่า
ถือมีดพอดี
เกะกะชิบหาย
มันมีคนอ้อมหลังมา
ระวังหลังตัวเอ้ยน่าจะสองตัว
ไม่มี A short A short มาทาง A short
กูอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
One enemy remaining.
ก่อน
เดดบักกี้วะเดดบีฮอปเนี่ย
เฮ้ยสายใกล้สายใกล้นี้
ปล่อยปล่อยทำ B ดีกว่า รถ
ไปมือโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์
Spike down B.
เออตัว อะไรไม่รู้อยู่ซอกอ่ะ
เบื่อวะ
สามตัว
เบื่อเลสอะเลส
เฮีย
Elbow มี
Last player standing.
โอ้ my god
เครียด
พี่จอยเก้าสิบ
โอ้โหทีน่าจะโอเมน
We know more than we did before. Let's use that.
โดนสไปเด้งเข้าสู่
วัน
ถูกจัง
ที่มีตัวบักกี้
เดี๋ยวกูพาน้อยให้ก่อนก็ได้นะ
Sight.
Someone is B.
Cover going out.
In sight.
เข้าเข้าเข้า
เฮ้ยเฮียเนียนสโมกอยู่การเด้นตัวนึง
ตายการเด้นตาย
ตายแล้ว
หลังใต้หลังใต้หลังใต้
ขอฮิว
One enemy
หลังใต้หลังใต้หลังใต้ตายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
remaining.
เอาโบปะ
ขอฮิวขอฮิวขอฮิว
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้า
Someone is B. Reloading.
เมื่อกี้ใครกระโดดออกมาวะกูไปฮิวตัวนั้นอะ
Reloading.
Don't worry. The house always wins. No.
ไม่สวย
ระวังระวังเอ
ไปยังเอายัง
พานอยเลยพานอยเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ห้องน้ำเลยอยู่หน้าห้องน้
Still in sight.
ำที่อยู่หน้าห้องน้
Pathetic.
น้องน้ำตาย
ำมีคนมาอัพมา สี่แปด
เฮ้ยผมไปอยู่บ้าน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 อยู่แลบอยู่แลบ
มีปืน skin ไหม
ปืน skin
Cover going out. They
Oh,
think they know pain.
skin.
They can't begin to comprehend it.
Revealing area.
โอ้สแกนโคตรดีเลย
โคตรไกลเฮียลงลงซีที
โอ้โหทำได้ไงวะเนี่ย
กามแขนกันเยอะเอาอีคิวสโล
มันชอบอยู่เนียนสโมกอะเดี๋ยวเราสโมก
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไม่โดนหรอก
Deploying drone.
มาจะดูหลังไงดูหลังไง
ชิดไม่มีใช่ปะ
ไม่มีแอลโบมีตัว
In sight.
ได้เหรอ
ตายโอโอเมนตาย
โอ้โหใจออกมาแล้ว
One enemy remaining.
ออกมาแล้ว
เฮ้ย back site back site
B. Last player standing.
เออ
เย้
สวยเพื่อน
Let's deliver another blow. Need a drop. Thanks.
ขอศึกษา
ไซเฟอร์ก็คือจะใช้บักกี้ตลอดไป
บอกไม่ไหน
เปลี่ยนละ
เมื่อกี้
เฮ้ย จัดแล้วว่ะ มีการอัปเกรด
ไปไหนอ่ะ
ไป A ไป A
เอ
Reyna, unleash your power.
ลองดู ถ้า A ไม่ได้ค่อยไป ห้อยห้อย B ไว้ตัวหนึ่งก็ได้ เออไม่ต้องละมานี่
Cover going out.
เอ่อไปเล่นหน้าห้องน้ำไอคิวมามามาเล่นห้อง
มีห้องน้ำตัว
โอเคถ้าเคลียร์ห้องน้ำได้จบอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดิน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 
Reloading.
ยิงบอทยิงบอท
เฮ้ยเฮ้ยหัว
Joke's over! You're dead!
โอ้ยร้อยยี่สิบแล้ว
ตัวนึงแล้ว
หลังเข้า
ไอ้สัส
Spike down A.
อยู่อยู่ short เยอะ short
ดันไป A short อ่ะ บอกใครวะเนี่ยเฮีย
ไม่รู้อะไรไปปื้อ
Last player standing.
โอ้โห เป้าอย่าง
Revealing area.
หลังมีดัน
ดันมาละ
Found them.
ไอ้นี่แม่งสแนปเก่งไอ้สัส
แนบแนบแนบ
ไอ้เหี้ยตอนกูแม่งก็สแนปหัวกูเฉยเลย
Wait until I
เล่นบีเหมือนเดิม
blind them to strike.
Scanning ahead.
Shadows traveling.
คิดอะคิดคิด
โดนโดนเช็คก่อนโดนเช็คก่อนโดนเช็คก่อน
Take flight.
Reloading.
โอ้โห
ใต้ตีนไม่มี
เอาแล้วมันแฟดจากไหนวะ
จาก elbow ป่ะ
elbow
เฮ้ย elbow เลยเหรอ
Blinding.
ดูดูขวาให้หน่อยเดี๋ยว
Cutting their vision. Cutting their vision.
Plant
the spike.
Oh, you should run.
Reloading.
Elbow ถอยได้นะมัน ulti อะมันมากันหมดแล้วมั้งอะ
ถอยถอย
ทำไมกูไม่หันขวาวะ
Put down.
จะโยกไหมอะ
Here.
A A เลย
Here.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย garden garden
อีน่า
thirty seconds left.
No more charges left.
เอ้ย one more A
A เคลียร์แล้ว
ulti ulti you can ulti
โอ้โหแม่งวิ่งยิงไอ้สัส
Cypher you can ulti เอาไอ้เฮียแป้งปิดไมค์นี่หว่า
Careful now. Careful.
One enemy remaining.
ไอ้คิววาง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 นะ
นั่นล่ะ
วางไว้เลย
Spike planted.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว A short
เขาอยู่ไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ วัดแล้วด้วย
ตรงไหนวะทางนี้เหรอ
หน้าเพื่อน
ไม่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 เข้าเข้า
เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
นี้
เอ้ย
เอ้าเปิดกล้องทำไมเรา
แอบอัพอยู่หอยหอกันอะไร
เฮ้ยออกมาแล้วไอคิวขวาขวา
ขวาขวา
ใช่โอ้โอเค
แน่ไมเบสอันติมึงก็มีก็ไม่ใช้ไอ้เหี้ยหัวเป็น
My burden never ends.
แหลกจัง
I need this.
โอ้โหขาครับ
Revealing area.
สแกนปิดปะเนี่ย
Reloading.
มันอยู่ข้างใต้
เปิดให้แล้วเปิดอุ้ยเหี้ย elbow มีตัวหนึ่ง
ตายแล้วตาย
สวย
Reloading.
ถ้า อี คิว ลงมาขอฮิวหน่อย อี คิว ลงมาขอขอฮิว
Someone is B.
Cutting their vision.
เฮ้ยแหละ
โอ้ไม่ทันละ
Enemy remaining.
ได้ได้วางได้
อืมอืมอืม
ไหนวะ
เอกอยู่ไหนไม่รู้
wall ปิด Hookah ไป
ทำไมกูได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
วอลวอลปิด Hookah wall ปิด Hookah
ว่า
ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
นี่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 
อยู่ที่
อ๋อปิดยังไงอะ
กระโดดขึ้นไปเออนั่นแหละ
เดเปอร์กูจะได้ไหม
No one to interrogate.
I will take back what is mine.
Need a drop. Thank you.
บีรัวรัว
บีแตกตลอด
Deep breath. Scanning ahead.
Reloading. Cover going out.
เนี่ยสโมกเบี้ยว
เราโดนไปอันตีได้
Deploying drone.
หลังได้
มีอยู่ใกล้โอ้โหโทษติด
Adios.
Robot อยู่นู่นมั้ง robot อยู่ขวาปะ
Cover going out.
อยู่ในใน Hookah
Reloading.
โอเค bot อยู่ใน Hookah
เทอร์โบมา
เฮ้ย Hookah มี
อ้าวแล้วไซเฟอร์มาทำอะไรอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันเดินมาได้ไงอะ
ออก
Last player standing.
โซฟาไม่ยอมเคลียร์
มาจากไหนอะ
อยู่ Hookah สองตัวเลยเมื่อกี้คิวจอยใส่
ไอ้เหี้ยไซเฟอร์เปิดผ่านมาหมดเลยอะไรวะ
แบบว่าเพื่อนความได้นะ
คิวจอยแปดสิบ
Drop the spike.
I have the spike.
ถ้ายิงเลสได้ ก็โอเค ยิงอืม
เลสมันยังอยู่เอเลยเมื่อกี้ใครวาร์ปมาวะตัวนึง
คือจานน่าจะอยู่ใต้ตีน เหี้ยใครไม่รู้ สี่สิบ
สองตัวเลยก็
Last player standing.
ไอ้เหี้ยหันก็ไม่ ไอ้สัตว์
วาร์ปน่าจะหมดแล้วนะ
Flawless.
มึงอะไรจิตสัมผัสอ่ะ สัญญาอะไรไงวะ โอ้
Act on my intel. Don't give them time to reposition.
เยี่ยมมาก นี่เดี๋ยวยูกดเลยเพื่อจริง อยู่ยูยูโยนจากยูมา
Reloading.
Reloading.
โอเมนแม่งไม่ smoke ว่ะ
กูนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเมนมัน
ทีมนู้นอ่ะ
มันไม่ได้ smoke A short
Cutting their vision.
ใช่นะ
Stealing sight.
ปาด
อยู่ไหน
คิวจอยอยู่หน้าห้องน้
หน้าห้องน้ำเนี่ย
ำระวังคิวจอยอยู่หน้าห้องน้
เฮ้ยเราป้อมมา
Mi corazón.
Here.
They will cower. Spike down A.
ระวังบอมไม่มีบอม
ไวเปอร์ยูแฮปไปอ่ะ
เอ้า หายไปไหนกันหมด
คิวจอยยังอยู่ห้องน้ำอ้าวไม่อยู่หรอ
อยู่ช็อตอยู่ช็อต
One enemy remaining.
อ้าวเกาะกูรถบี
Reloading.
Last round before the switch.
ไปก่อน
Need a drop.
Spend everything. Keep nothing.
Thanks.
Joke's over! You're dead!
ช็อตกัน ว่าโจ๊กหลัง
ห้องน้ำเงียบ ไม่มีโจก
งบกูน่าจะใกล้หมดแล้ว
น่าจะหมด น่าจะมีแต่หมู ตับขิง อืม
เด็ดก็ไม่วอลไว้ตอนนี้เงียบจังวะ
ขอเดินไปก่อนได้ไหม
อ่ะ
Take flight.
อยู่ที่หน้าน้ำ
You're nothing.
ไอ้เหี้ยจะหลอยกู
เสกอยู่ Heaven
Heaven
อุ้ยเฮียทับเป้ารอเลย
ไหนอ่ะ
นะเอออยู่ฮอตัว
ไหนวะ
เอ้ย
Hiding.
ไอ้หมาไอ้เหี้ยเศษเศษเศษ
อติเล่น heaven ได้อู
หลังมาหลังมาหลังมานะ
Reloading.
ไอ้เหี้ยเอ้า
อ้าว
One enemy remaining.
อ้าวหาย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเกือบตายเกือบแพ้
มองแบบยังไงวะนะ
เมื่อกี้รีบไง
Switching sides.
เดี๋ยว
Might as well give them to me.
วาร์ปหนีฮะ
เหี้ยกดกูรีบกดจัดเลยเมื่อกี้ แม่งว้าวข้างล่างเฉย
ดีนะไม่ลนวาร์ปไปบีอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
เอาวินในห้องน้ำได้ปะ
ได้
คิวอยากลองวอลแบบขั้นใหม่ไหมคิว
ยังไง
ไป วอลเล่นเฮเว่นก็ได้อยู่ อยู่จุดสูง
ไม่ต้องไม่ต้องไอคิวไม่ต้องไม่ต้องไอคิว อย่าไปฟังมัน
ดูทูบบ่อยอยู่ดิ
เสิร์ชยูทูบเลยคิว
เฮ้ย A short มี
เต็มเต็ม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ตกใจนึกว่าจะโดนเนาะเอ้ยเขามันกระโดดปะเนี่ย
แสงอยู่ไหนวะ
เจ็บ
มันคืออะไรวะไอ้แดงๆเนี่ย
ของคิวจอยหรือเปล่า
วอแตก ไอ้เหี้ยวอแตกแล้ว
มาหมดเลยหมดเลยหมดเลย
ยูฮอเยอะนะยูฮอเยอะ
Buried.
เฮ้ยโอ้โห my god โอ้ติด
สโมก
อยู่ใน smoke
Cage triggered.
เอ้ยเอ๊ะ B B ตัวหนึง
บีอ่ะ
คิว
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
มันมันเป็นคลาสสิกยังไงคิว
มันไม่โดนสักนัดเลย
เป้ามันไม่ตรงคลาสสิก โอ้โหไอ้นี่เหมือนกัน
ไซเฟอร์อยู่สุดท้ายพึ่งอะไรไม่ได้เลยวะ
ฮะ วอยังไงนะ
เฮ้ยทำไมวอลเป็นอย่างนั้นนะ
เฮ้ยคิวไอ้นี่วอเอ้ยวอวอวอ
โอเค
มันจะมันเอ้ยยิงช่วยไม่ได้นะ
ว่าไม่เนียนแล้ว
ต้องยิงเองนี่หว่า ไม่เนียน
เฮ้ย
ไม่นะ สวยยังได้อยู่อูยังได้อยู่
โอ้เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
ไม่ยอมถอนกู
เพื่อน เปลี่ยนปืนไหมอ่ะมั่นใจมากเอ้ยเยอะเท่
เฮ้ยเฮ้ย double kill อ้าวเฮียไม่มี warp แล้วกูมี warp เดียว
อยู่ที่วาง
One enemy remaining.
อุ้ยก็มาดิยังไม่วาง
เฮ้ยตัวนี้อยู่ B ตัวนี้อยู่ B C T C T
มันแฟงมันแฟง
แฟงอยู่นี่อยู่นี่
อ่ะแก้มือ
เฮ้ยมันเสียงเหมือนอยู่ A short
no no no
มันวิ่ง
ไม่ใช่เร็วเกินเร็วเกิน
ซี ที
bomb อยู่ไหน
เพื่อนแก้มือว่าไงครับ
bomb ไปไหน
นี่ เอฟ ซี
อ้าว bomb ไปไหน
พึ่งเขาได้แล้วนะครับ
โอ้
อยู่หน้าอยู่หอ
They think they know pain. They can't begin to comprehend it.
กูบายสู้กู
วอลไหมวอลไหม
สุดยอดเลย การวอร์
ช็อกเลยว่าเมื่อกี้ก็กูเล่นไงวะเนี่ย
วันเว
อาจจะไปบี โดนเช็คให้อ้าว
เอา
มาอ้าวมันวอทำไมวะ มันกลับเออะ
โอ้โห
โหย่องกันสี่ตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงตุกตักตุกตักแล้ว
มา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 สี่ตัวเลย อ๋อเดี๋ยวมันปล่อยอยู่ฮอนะ มันจะปาเนตเช็ค
สวยคิว สวยคิว สวยคิว
โอ้ย
สวยคิว
Spike down A.
มันเอาไป
จะเข้าอยู่จะเข้าอยู่จะเข้าอยู่กันสวย
โอ้โห
One enemy remaining.
รู้อ่ะ
Your life will go to waste.
ก็ดุไปมีปืนอื่นไหม
Wonderful. It's great to see how frightened they are.
ไปแล้วไปแล้ว
เช็คหน่อยฮูก้า
นี่วันเววันเว
โอ้โหไม่ต้องละไม่ต้องเช็คละ
ไม่วันเวเลยวะ
ต้องปล่อยอยู่ฮอเหมือนเดิมแต่มันเหมือนย่องสโลกลับไป ใหม่แล้ว
เฮ้ยมันทำลายวอลแล้วอะ
แต่ว่ามันเงียบมากมันตั้ง
มาแล้ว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 
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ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 
ล็อกล็อกล็อกช็อตให้
เอ้าอีกเนี่ยมึงไม่ได้อยู่ในห้องน้ำหรอไอ้สัส
ไม่ไม่กูไม่เข้าไม่เข้าไม่ปวดตายแล้วห้องน้ำตายนี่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 โอ้โหไม่ทัน
เฮ้ยสวย
Spike down A.
ช็อตใหม่
One enemy remaining.
อันนี้อยู่ช็อตอยู่ช็อตอยู่ช็อตโอ้ยโดนอีกแล้ว
มาแล้ว
สวยเพื่อน
เจ็บแม่กูไปไม่ทันกูกำลังจะปา
Level heads until we're home, yes? Good.
ถ้าเป็นวอลแนวตรงจะเดินมาได้ปะ
เออ
กูเคยแล้ว
ห้องน้ำนะ
ได้ปะ
We
เดิน
ได้ดิ
reveal their
มันเวไงให้เลือกทางว่ามาซ้ายทางขวา
มันมี two way
ไม่มาว่ะ
จริงไหมเนี่ยมีสโมกมาแล้วด้วย
เฮ้ยมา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 
โอ
มามาลองลอง
เออะ
มีเอลอง
เฮ้ยเก็บโอมเก็บโอมเก็บโอม
ห้องน้ำไม่มี
นี่นี่นี่มามา
โยกโยก
ไปยังอ่ะมันมายังมาแล้วเหรอ
มาแล้ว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 
โอ้ไม่ตายสักตัวเลย
เดี๋ยวน้ำงออะไรเนี่ยเอาไอ้เหี้ยแม่งงองอเนียนโอ้เละ
For you.
Where is everyone hiding?
สวยคิวโอ้ลองหมดเลยลองหมดเลย
Oh, you should run.
Last player
ไอ้เหี้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
standing.
Joke's over! You're dead!
Careful now.
ด้วย
เป็นกูนี่กู
ก็ได้นะ
กลับ
Spike planted.
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โทษเลยกูได้ห้าตัวเลยนะแต่กูยิงสเปรย์
เมื่อกี้มันวอแล้วคือมันวอ
We are Valorant.
แอบหลังวอ
We are fighters.
ส่วนเล็กเข้ามาในไซต์แล้วตกใจเลย
Cover going out.
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววอลผิดอ่ะช่างแม่งได้เหมือนกัน
กูก็
ได้เป็นที่ที่ยืน
ไปช็อตเนี่ย
เอางงมาดิ
ไปช็อตมีเลสมาระวังมันไปห้องน้ำนะ มันเล่นทางซ้าย อาจจะปล่อยช็อต
เฮ้ยมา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 เด้งไปไหนวะ
มันเด้งหลอกมั้งอาจจะเด้งอยู่ขวา
เฮ้ยมามามา
เอ้าเหี้ยมาเยอะเหลือเกิน
เอามาไหนวะมาเบียร์เฮ้ยเอาไปนู่นแล้วนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
Feeling sight.
มีอยู่ใช่
โอ้ยไซเฟอร์ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยหน้าประตูหน้าประตูขวามือขวามือเซตขวามือเซต
เอออยู่หน้าวับตัว
You will not kill my ally.
หน้าวับสองตัวเฮ้ยโดดละโดดละ
Last player standing.
โอ้
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ
โหกูหลอยกูหลอยไม่ได้ว้าวสาวว้าวเนียนๆหลอยได้ตัวเดียว
พอกูซื้อ Phantom ได้เล่นระยะไกลพอกูซื้อ Vandal ได้เล่นระยะไกลไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนตัวแตกเลย
ไอ้ยมัน smoke A ว่ะ
ปล่อยอยู่หอนะ
บีลองเคลียร์
เฮ้ยไอช็อตเข้า
Watching this spot.
รถเสือกเข้าซะ
อยู่นี่อยู่นี่เลสอยู่นี่เลสอยู่ห้องน้
ดูช็อตเข้าอยู่
ำเฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำเต็มเลย
No hard
เยี่ยม alarm bot
Cage triggered.
Found them.
เพื่อนมีเพื่อน
มามาห้องน้ำมา
มันทำอะไรวะยิงอะไร
ไม่รู้อะ
ยิงยิงสุ่มหรือเปล่า
เฮ้ยมันน่าจะเล่นห้องน้ำอ่ะ
ไปบี
เออไปบีไปบีเฮ้ยห้องน้ำมีอยู่นะ
เฮ้ยหลัง
เอ้ยอ๋อวับซีทีเออ
นี่ไงเจอ
One enemy remaining.
บอมบอมบอม
thirty seconds left. Spike down A.
อุ๊ยปืนสวยด้วยคิว
เออสวยจริง
There they are.
มันลายตาจัง
ยิงไม่โดนโดนหัวกระเจียวยกนะเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
เย็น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 อุ้ยปืนสวยคิว
Shock dart.
คิว
Ten seconds left.
ถ้ายิงได้มีปลาลอยออกมานะเว้ย
มามันมานี่มานี่
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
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 ไม่ได้มองว่ามัน
Can they try the same old
แม่งแหลกอยู่ไม่แกเนี่ยแหลกอยู่
ไอ้
เป็นไปได้กี่วิวะน่ะ
สิบมันสลอยโอ้ยยิงให้ไม่ได้โทษเพื่อน
โดนตัวเองเลยเฮีย
เข้ามาแล้วอยู่หลังกล่อง
Going A.
ใช่ไหม
สวยสวยสวย
Quiet now
สวยสวย
Quiet two
อ๋อฮอยูยูฮอวัน
อยู่ของวัน
ยู
ชุบอย่างนี้ชุบอย่างนี้ลองด้วยนะ
กันด้วยครับคุณกันด้วยครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้ว
A short
One enemy remaining.
ห้องน้ำยูฮอยูฮอวายเอ้ยโทษที
โอ้
My power does not ebb. Ask for aid and you shall receive.
บายโดนตัวเดียว พูดพูดบายโดนเยอะ
เอา
ขอโดนเช็คฮูก้า
เดี๋ยวโดน
อุ้ย B main B main ไอ้เหี้ยเยอะเลยมามามาช่วยเลย
ดีลง
B main มาคือ B ไหนวะ
B long B long
ตรงกลาง
มัน
เสียววับกับ
เฮ้ยกลับกลับกลับไป A
ทำไม smoke เซตเอ้ย B ยังอยู่อ่ะเดี๋ยวอยู่ช่วย
เออเออ B B B ยังอยู่
B
เฮ้ยวอหายแล้ว
เอ้าฮูก้าเอ้ยลองนี่หว่า
Fire in the hole!
โอเค
โอ้มา B เลยคิว
Spike down B.
เออ garden เยอะ garden เยอะ
Cutting their vision.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตัว elbow elbow
Elbow
One enemy remaining.
นี้
Elbow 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 นะครับ
You were pitiful.
Spectre ยิงโดน
Reloading.
ไม่ได้ skin ปืนอีกแล้ว
Reloading.
Match point.
Usher them towards their eternal rest.
เฮ้ยโอ้โห Vandal ด้วยอ่ะ จี จี จี
ไม่เอาแล้วยิงไม่โดน
Phantom ไป Phantom ไป
โอ้ย
Phantom ก็เดี๋ยวเล่นระยะไกลร้องไห้
รถ Spectre เลย
Spectre มันได้มากขึ้นนะเพื่อน
เอาแล้วถ้าเป็นเหมือนเฟกเมื่อกี้ร้องไห้แล้ว
Phantom ด้วย Phantom เนี่ยถ้าเล่นระยะใกล้อ่ะยิงระยะใกล้ใช้ Phantom ระยะไกลใช้ Vandal
มาจริงด้วยโอ้ตาย
ไฟกูไฟช็อตกูโผล่ได้
เฮ้ยจะเข้าแล้วจะเข้า
วาวาส่วนวาสู้
อูรีไวท์
ไม่มีไม่มีไม่ใช่แล้วคิวไม่ใช่แล้วเฮ้ยวาร์ปไปไหนวะ
วาร์ปน่าจะเข้าใช้นี่แหละเลยครับ
Spike down A. One enemy remaining.
อ้าวตัวเดิม
Oh, you should run.
นะ
เฮ้ยวางได้เหรอ
ว้า ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
เย้
ส
สวยครับ
Defenders win.
Get out of my city.
อืม